โอ้ยจอก็มีแต่เสีย
หว่านปุ๋ยรองพื้นพี่น้อง
เอาผู้จกก็จกลงให้ <laughs> คือว่าแล้วน้องจกบ่ได้เสียเงินอีกเอาบ่ได้มาเบิ่งนำเขา
ปีนี้ได้หว่านข้าวไวพี่น้อง เพิ่นกำลังไถไร่เนาะพี่น้อง
ร้องไห้ใช้สอบรถบอก
ว่าอยู่ใช่เบิดจ้ะเอาปุ๋ยน่ะ
ให้ง่ายกว่าว่านจักสอบ
ให้ง่ายนะ โอ้ โชคได้เป็นผู้จัดการสอบปลายตัวนี้
ทำสิงาม
เขานั้น
โชคเป็นสร้าง
เขานั้นลงทุนไปนะให้ใหญ่นะสามสอบ
เออของเจ้ามันใหญ่
ให้น้อยนะสอบหนึ่ง
มันใหญ่อีหลีของเจ้าน่ะให้ตัวนี้
ใส่เฮือนใส่เนาะ
สามสอบปลายเออให้เด้
ใส่เนาะบางจานน่ะ
บ่ตัวลุ่มตัวของปะตัวเราเอาน้ำปลาตัวเป็นเรื่อง
อืม ตัวตัวเป็นเรื่องนะ
เออ
ใหญ่เด้
สองไห้มันร้อยร้อยสอบจึงแต่ละปีนะลงทุนนะสี่สอบเท่านั้นนะ
อ่า
สองห้าได้ร้อยไปร้อย
เออ
ได้แล้วแต่ละปี
ร้อยทั้งปีก็ร้อยเช้า
แท้ก็ได้
จาก
ปีบ่ได้ลีนะเก้าสิบคือว่าปีนั้นได้เก้าสิบ
จากที่ว่า จากที่ว่าแถวนั้นน่ะเป็นห้องเนาะตะกี้โอ้ยให้หน้าป่าก็ให้น้อยๆตะกี้ปานนี้คือว่าและเงินเทิงแหละมันก็เฮ็ดได้หมด
ให้นั่นเจ็ดหมื่นนี่เมียเฮ็ดนะคือว่า
เออ
แต่บ่ทันมีรถเนาะ
อืมแต่ว่าท่านมีรถรถโจกมาเฮ็ดให้นะเจ็ดหมื่นคือว่า
เออ เออ
เกือบแสน <laughs> เฮ็ดนาให้เดียว
ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้องไร่นี่ แล้วก็รอรถปั่นพี่น้อง แล้วก็หว่านปุ๋ยรองพื้น แล้วก็หว่านข้าวใส่ก็แล้วล่ะพี่น้อง ถ้า ถ้าเราบ่เฮ็ด ตอนนี้ก็รอฝนตกแล้วมันสิลงบ่ได้เด้พี่น้อง รถมันสิมาไถบ่ได้ เพราะว่าบางคนเพิ่นที่เพิ่นเบิกนาใหม่เนาะพี่น้อง มันก็สิ เลิกจักหน่อยแล้วก็ เพิ่นก็สิหว่านข้าวใส่ไวนะพี่น้อง เพราะว่าถ้ารอฝนมาก็คือว่าแหละเนาะ รถมันสิลงบ่ได้พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้ มันไถบ่ได้พี่น้อง เราก็ต้องหว่านไว สองไร่ล่ะพี่น้อง ได้หว่านก่อนหมู่ นะจ๊ะ ข้าวก็พอดีสามสอบพี่น้อง สองไร่นี่พอดีสามสอบ สองไร่พอดีเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
พออยู่บ่ล่ะ
<laughs>
พออยู่ พอบ้านที่หน่อยๆแล้วกัน
สองไร่ปุ๋ยสอบหนึ่งบ่ บ่พอพี่น้อง ปุ๋ยรองพื้น
ตอนเพชรก็ไปตาจะได้กิน
มา มาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิงามบ่สองไร่นี่ปีนี้พี่น้อง
บอกว่า ไว้
ว่ามันสิงามบ่ว่าสิได้เท่าใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าลงทุนหลายอยู่
ให้นี่ให้ใหญ่
อือฮึ ข้าวที่สิหว่านก็ซื้อเด้อพี่น้อง ซื้อนำเขาโลละสิบสามบาท ซื้อข้าวมาสามสอบพี่น้อง ที่สิมาหว่าน เขาบ่ได้เถอะ เขาบ่ได้ไถลงลึกเด้อพี่น้อง ไถเอาแต่หน้า หน้า หน้า หน้าดินมัน แต่ว่ามีแต่ขี้หินอยู่กวกกวกอยู่พี่น้อง มันต้องรออีกหลายปีเนาะ รอแบบว่าให้มันอ้นนะพี่น้อง มันสิอ้นขึ้นอ้นขึ้นจั่งซี้ มีแต่ขี้หิน มันเป็นดิน เขาเอิ้นดินอิหยังนะพี่น้อง นี่เนาะ เขาเอิ้นดินอิหยัง เป็นตาข้าวสิงามอยู่บ่ ดินอ่อนบ่ เขาเอิ้นดินอิหยัง มันเป็นแต่แบบนี้เนาะ รอหว่านข้าวพี่น้อง เพิ่นไถสิแล้วล่ะ แถวนี้เป็นขี้หินเบิด เป็นตาข้าวสิออกอยู่บ่ บ่ทนเที่ยวไล่นกแล้วนี่พี่น้อง
ตอนว่านเนี่ยบ่เป็นตาได้กินพี่น้องให้ถามมาเบิ่งบัดมันออก
มันต้องได้เฮ็ดปีหนึ่งแล้วก็ต้องเอางัวมาผูกใส่
จะเหลือที่ปากนกไหม
มันสิเหลือนกอยู่บ่พี่น้อง
เหลือ
หว่านถี่ๆเอาพี่น้อง หว่านถี่ๆเอา หว่านเพื่อนก
วันกินได้
จักสิออกจักบ่
เมื่อของชาวบ้านที่ท่านหาว่า
เดี๋ยวอาทีเลยเด้อคือชวกชวกโอ้ยมันฟอยฟอยโอ้ยไปไกลๆเธอเออย่านมันจากทีโพดวันข่าววันข่าวพี่น้องพี่ห่าวห่าวจักหม่องไรหอมหม่องไรเลยเดี๋ยวนี้ตะว่าตาจะได้กินอยู่บ่พี่น้อง
หว่านข้าวเดือนห้าแดดยังเปล่ง
มาเดี๋ยวกูถือก่อน
ดำหน้าง่ายได้เฮา
นี่มาตรงหน้า
โคตรยุดกับโคตรหม่องเก้า
ไหนมันขาย
บ้านบ้านสู่ล้มบ่เนาะปีสองอ้าวเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งจะมาเบิ่งว่ามันออกหรือมันจังใดมันล่อนกมันแหละนกกำลังมาได้คนเออทางนี้นะคันฝนตกมานี่แตกพญาแล้วนั่นโอ้ยแขนท่านหัว เออพอดีแล้วมัน
ต้องหว่านหมดสอบเนาะ
นี่โพดบ่ต้องลำนี่แต่ปีกายนี่มิตรบ้านไปแล้วนี่แล้วบัดนั้นมันยังออกที่ หว่านเสร็จไปแล้วไฮหนึ่งจ้า เออเช็ดเช็ดแขวเด้ มันก็ลงได้สำเนียนะคะ
บ่ได้ถือน้ำจักเทื่อ
<laughs>
แห
เอาละเครื่องปั่นเขาเลยสิแกเมื่อใช้เอาไม่บอก
แม่น
พอแล้วมันสิว่าที่โพด
พยายามบ่ออก
อันที่โพดขี้ข้านมันถอน
พยายามบ่ออกเรา
ทั้งนี้ดำหน้าเลยเด้อ ดำหน้าวาน
ยังอยู่
อืมดำหน้าเชียงเมียง อ้าวไฮที่สองจ้า ไถไปแล้ว วานไปเลย ให้เขามาปั่นให้ แล้วก็จบค่ะสองไฮ พวกนี้ก็พอประมาณ เดือนหน้าจังสิได้หว่าน หว่านเดือนหกก็พอดีอยู่พี่น้อง แต่ว่า ซุ่มนี้มันต้องได้ไถกบ ไถกบต่อเฟืองไว้ซะก่อนให้ฝนตกมาก่อนเทื่อหนึ่ง ไถกลบต่อเฟืองไว้สักอาทิตย์หนึ่ง มันจะหญ้าบ่เกิด บ่ยอมถ้าต้องเสียอายถึงฝันยังไกลคนใดคงมีความ ค่า เคยฮัก น้องจั่งใด บอกจากใจบ่ให้สนปลา บ่เคยแพ้เขา ถึงเขาก็ยังบ่ฮอด ยกให้อ้ายไปทั้งกาย ยอมให้ไปหมดทั้งใจ สมควรโดนใหญ่จั่งใดก็เป็นของ เอง ให้เลือกไปทั้งหมดความหมายของชีวิตน้อง ใจ อย่าจากไปไสได้ บ่ เอาหว่านหว่านหว่านแล้วก็เสร็จแล้วหว่าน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  เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้ามื้อนี้หว่านข้าวสองไร่ หว่านข้าวงานไร่นาเบิกใหม่ของยายนีเนาะพี่น้องมื้อนี้ เอาแต่หัวปีเลยห้าปีนี้ พอยันมันลดลงบ่ได้จังได้ก็ขอให้งามๆเด้อจ้าหน้าใหม่เด้อหน้าใหม่ได้ข้าวหลายๆเด้อ เดี๋ยวก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าทุกคนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีเด้อจ้า ติดตามอาจสิเพิ่นแหละไปหาเล่นทางบ้านอำมาลา ไอ้แก้วพุ่นละพี่น้องวันปีนี้วันเสาร์ไอ้แก้วอาจสิลงมา